สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามา ขุดหาสมุนไพรค่ะ นี่สมุนไพรที่เราหามาได้วันนี้ก็จะเป็นหัวไพลนะคะ หัวไพล ถ้าเป็นภาษาคำเมืองภาษาเหนือที่บ้านจะเรียกว่า ปูเลย ปูเลยเจ้าปูเลย ไพรก็คือปูเลยนะเจ้า สำหรับหัวไพลในวันนี้ที่เราขุดมาได้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หัวแก่ๆเลย หัวแก่ๆเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาตัดหนวดมันออก อู้ไทยศูนย์เมียงเนาะ เราจะมาทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดตัดหนวดออก แล้วก็จะล้าง เนี่ย มันของของของบะเขียมหายากนะเจ้า แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือภาษากลาง ก็คือของ ของหายากนะคะ เหมือนจะมีเยอะ เหมือนจะหาง่าย แต่ก็ หายากค่ะ สรรพคุณของไพลนะคะ ก็จะมีแก้อาการท้องอืด แก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ เป็นยาชาเฉพาะที่ได้ด้วยนะคะ ทุกคนใครเคย ใครเคยเคี้ยวหัวไพลบ้าง พอเราเคี้ยวเข้าไปนะคะ ลิ้นมันจะชาๆใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เป็นยาชา ยาชาสมัยก่อนนะคะ สมัยโบราณเนาะ นี่เราจะล้างทำความสะอาดส่วนไหนที่มัน ไม่ดี ส่วนไหนที่มันเสียเน่าเสียเราก็จะตัดทิ้งไปค่ะ วันนี้ก็ไปขุดมาในสวนนะคะ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน พอดีว่าเขามีคนรับซื้อ ก็เลยจะนำไปขายค่ะ ขายสมุนไพรหาเก็บใบไม้ใบหญ้า หาเก็บของขุด หัวสมุนไพรใน สวนไปขายค่ะ อันนี้หัว ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะให้โลกี่บาท แต่เอาไว้ก็ไว้เฉยๆเนาะ ก็เลยขุดไปขายดีกว่า แก้ท้องอืดนะคะ สำหรับคนทางภาคเหนือเนาะ ทางบ้านกานดานะ ก็จะเวลาคนที่คลอดลูกใหม่ๆนะคะ คนที่คลอดลูกใหม่ค่ะ ก็จะเอามา ต้ม ต้มแล้วก็ดื่มน้ำ นะคะ ตอนอยู่ไฟค่ะ เพื่อให้มีน้ำนม แล้วก็ช่วยให้ ท้องไม่อืดค่ะ เพราะว่าถ้าแม่ดื่มน้ำต้มสมุนไพร น้ำต้มไพลนะคะ ลูกก็จะได้ดื่มนมแม่ แล้วก็จะคือจะได้กินไปด้วยกันนะคะ นี่ ทำความสะอาดแบบนี้เลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างนะเจ้า พอเล็บมือเตอะดำขี้ริพอเหรอ กว่าจะได้แต่ละหัวนี่มันใจเรื่องง่ายนะเจ้า กว่าจะได้แต่ละหัวนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างแบบนี้ ขัดถู ขัดขัดถูถู ขัดขัดถูถู ทำความสะอาด ทำความสะอาดล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย ล้างเสร็จแล้วเขาก็จะนำไปหั่น เขารับซื้อแบบหั่นน่ะเจ้า เขารับซื้อแบบหั่นนะคะ หรือว่าเราจะตากแห้งก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้คือออเดอร์ฉุกเฉินค่ะ ออเดอร์ฉุกเฉินก็คือว่าต้องการใช้ด่วนก็คือจะจะล้าง ล้างทำความสะอาดแบบนี้เสร็จแล้วก็ หั่นให้เขาเลย นี่ค่ะ ลักษณะหัวไพลที่เราล้างเสร็จแล้ว ทำความสะอาดแล้ว ล้างเสร็จแล้ว มีแต่หัวใหญ่ๆเลยนะ แล้วเราก็จะนำมาหั่นนะคะ นำมาหั่น หั่น หนาพอสมควรค่ะ เพราะว่าเวลาแห้งแล้วก็เขาก็จะหดเหลือนิดเดียว ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็กลับตอนนี้กันดาก็คือลาออกจากงานประจำนะคะ กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็มาหาทำคลิปอยู่ที่บ้าน เข้าไร่เข้าสวน หาเก็บผักเก็บใบไม้เก็บหัวมันหัวเผือกขายนะคะ เป็นตะลวยแท้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นี่เห็นไหมลักษณะสวยงาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ